ทดสอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ 6 ธันวาคม 2568 blank gun กระบอกนี้น้องชายอยู่สมุทรสาครเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของ Kuzey 911 SX ตัว 4 นิ้วสีเงินด้านลาย kimber ประกับดำนะครับ ตัวปืนราคา 9,500 บาท แถมกระสุน 10 นัดครับผม blank gun คือสิ่งเทียมอาวุธนะฮะด้านในลำกล้องมีแกนเหล็กขวางกั้นอยู่ตลอดแนวไม่สามารถยิงกระสุนปืนจริงได้นะ กระสุนเข้ายิงแล้วมีแต่เสียงกับแสงเท่านั้นเองนะฮะ Kuzey 911แนะนำให้ซื้อบูทป้องกันคันค้างสไลด์งอเพิ่มนะครับนี่เนาะบูทมันจะอยู่ตรงใต้นี่นะครับ เพราะว่าถ้ายิงด้วยกระสุนแรงสูงอย่างปลอกเงินเมื่อกี้ก็ ยิงนัดสองนัดสไลด์คันค้างสไลด์ก็งอแล้วนะครับ ถ้างอแล้วยิงได้ไหมก็ยิงได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่านัดสุดท้ายสไลด์จะไม่ค้างเนาะ ระบบ safe จะเข้าได้ตรงง้างนกก่อนนะครับปลด safe เหนี่ยวไกหลังอ่อนก็ใช้ได้จริงครับ ไม่กำให้หลังอ่อนยุบก็เหนี่ยวไกไม่ได้นะฮะ ยิงทดสอบ2นัดครับ เสียงดังแน่นมาก ชอบก็ add ไลน์มาซื้อได้ครับไลน์ดีร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ